ปากดีท้าผีตายโหง เสียงห้ามล้อดังสนั่นพร้อมกับเสียงกัมปนาทดุจฟ้าผ่าปลุกให้ลุงทองและป้าฝ้ายตื่นจากภวังค์หลับไหลในค่ำคืนที่หนาวเหน็บ ทั้งคู่นอนนิ่งลืมตาโพลงอยู่ใต้พนวมผืนหนาอันอบอุ่น ชั่งใจว่าจะออกไปดูดีหรือไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งความจริงก็รู้เป็นในๆแล้วว่า เสียงเมื่อครู่นั้นเกิดจากอุบัติเหตุเป็นแน่ แต่ว่ามันจะเป็นอุบัติเหตุจริงๆหรือเป็นเสียงที่เกิดจากอิทธิฤทธิ์ของผีตายโหงที่สิงสู่อยู่ณโค้งหักศอก ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของแกทั้งสองเพียงสองสามร้อยเมตรเท่านั้น เอาอย่างไงดีละตาทอง จะออกไปดูดีไหม ป้าฝ้ายกระซิบถามผัววัยห้าสิบเศษของแกเสียงสั่น จะบ้าหรือ ใครจะกล้าออกไปดูกันละวะ ไม่รู้ผีหรือคน แล้วถ้ามันเป็นคนจริงๆเล่าจะทำยังไง ถ้าเขายังไม่ตายและเราไม่ออกไปช่วย จะเป็นบาปเอานะ ป้าฝ้ายถามอีกครั้ง เฮ้ย ข้าว่าไม่ใช่คนผีแน่ๆดึกดื่นป่านนี้แล้วใครจะขี่รถมาเส้นนี้กัน คนในหมู่บ้านเราก็รู้ว่ามันอันตรายมันน่ากลัว ลุงทองบอกเมียรักที่พยายามเซ้าซี้ให้แกลุกไปดูเหตุการณ์ มันก็ไม่แน่หรอกนะ ข้าว่าลุกไปดูเสียหน่อยไม่ดีหรือ เมื่อถูกลูกตื้อเช่นนี้ ลุงทองก็จำใจต้องลุกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นตามคำรบเร้าของป้าฝ้าย สองผัวเมียเดินออกจากบ้านอันเป็นเคหสถานที่ปลอดภัย ย่ำไปตามป่าหญ้า ตรงรี่เข้าหาบริเวณที่น่าจะเป็นจุดเกิดเหตุ ความมืดรอบข้างถูกแทนที่ด้วยแสงไฟยาวเป็นลำจากกระบอกไฟฉายสแตนเลสสีเงินวาว ลุงทองสาดแสงไฟไปมาทั่วทุกทิศ ส่องตามสุมทุมพุ่มไม้อย่างระแวดระวัง ฉับพลัน ก็บังเกิดแสงสะท้อนวับแวมให้เห็นไม่ไกลนัก นั่นนั่น นั่นแสงอะไรนะตาทอง ป้าฝ้ายทักถามขึ้นทันทีเมื่อแสงสะท้อนนั้นแวบเข้าตา ไม่รู้เหมือนกัน ปะไปดูกัน ลุงทองตอบพร้อมกับเดินรี่เข้าหาแสงสะท้อนนั้น เมื่อเดินเข้าไปใกล้ ทั้งลุงทองและป้าฝ้ายก็ต้องสะดุ้งใจ เมื่อพบซากของมอเตอร์ไซค์ที่พังยับเยินล้มพาดอยู่กับป้ายเตือนให้ชะลอรถ ส่วนตัวคนขับนั้นยังมองไม่เห็นวี่แวว ลุงทองมองอยู่ครู่ก็ตัดสินใจตะโกนเรียกหา ครู่ใหญ่ เสียงครางอย่างเจ็บปวดก็แว่วมาจากร่องน้ำข้างถนน ห่างจากจุดเกิดเหตุไปร้อยเมตร สองผัวเมียเดินตามเสียงนั้นไป กล้ากล้ากลัวกลัว ลุงทองมองเห็นว่าป่าหญ้าบริเวณนั้นแหว่งเรียบลู่เป็นทาง แกจึงรีบเดินไปดูทันที เมื่อส่องไฟลงไป ก็ต้องตัวเย็นวาบ เมื่อมองเห็นใครคนหนึ่ง นอนตัวสั่นระริกจมกองเลือด ชายคนนั้นพยายามยื่นมือขึ้นมาขอความช่วยเหลือ เมื่อเห็นแสงไฟจากพลเมืองดี เขาพูดเสียงแหบแห้ง ช่วยช่วยด้วย ครู่เดียว มือข้างนั้นก็หมดแรง ลุงทองถลันตัวเข้าไปหาชายผู้บาดเจ็บทันที พลางพยายามร้องเรียกให้เขาได้สติ ยายฝ้ายยายฝ้ายโทรแจ้งตำรวจเร็ว ป้าฝ้ายรีบควักโทรศัพท์เครื่องเก่าคร่ำคร่าออกจากชายพกผ้าถุง กดหาเบอร์ที่แกจะนึกออกเป็นเบอร์แรกเมื่อเกิดเรื่องไม่ดี เบอร์ของผู้ใหญ่แน่น เกือบครึ่งชั่วโมง รถของเจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยก็มาถึงจากการประสานงานของผู้ใหญ่บ้าน ร่างของผู้บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทันที เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบถามข้อมูลเบื้องต้นกับลุงทองและป้าฝ้าย ซึ่งแกก็เล่าให้ฟังตามความจริงโดยไม่ปิดบังรายละเอียด เฮ้อ เงียบหายไปนาน นี่จะเอาอีกแล้วหรือ ผู้ใหญ่แน่นปรารภกับตัวเอง พลางมองไปยังซากรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังยกขึ้นท้ายรถ เงียบไปนาน หมายความว่ายังไงครับ ร้อยเวรหนุ่มหน้าใหม่ถามอย่างสงสัย ผู้ใหญ่แน่นหันมองหน้าเขา จ้องอยู่ครู่หนึ่งก็ถอนใจ หมวดเพิ่งย้ายมาประจำได้ไม่นาน ไม่รู้เรื่องก็ไม่แปลกหรอก ผู้ใหญ่แน่นบอก พลางควักบุหรี่ขึ้นมาจุดสูบพ่นควันขโมง แกยื่นซองส่งให้ผู้หมวดหนุ่มเพื่อแสดงไมตรีต่อกัน เขาพยักหน้าน้อยๆ รับเอาไปดีดออกมาหนึ่งมวน แล้วส่งคืนให้ โค้งหักศอกเนี่ยนะ มันมีตำนาน ตำนานที่คนแถวนี้รู้ดี ผู้ใหญ่แน่นพูด พร้อมอัดควันเข้าเต็มปอด แล้วค่อยๆผ่อนออกมา ตำนาน เกี่ยวกับอะไรล่ะครับผู้ใหญ่ ผู้หมวดหนุ่มถามอย่างสนใจใคร่รู้ เกี่ยวกับสิ่งลี้ลับที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นตรงนี้นะสิ ผู้หมวดหนุ่มนิ่ง มองหน้าผู้นำชุมชนวัยเกือบหกสิบ ครู่เดียวเขาก็พ่นลมพรวดออกมาเป็นเชิงเยาะ ฮะ นี่ผู้ใหญ่กำลังจะบอกผมว่าที่ไอ้หนุ่มคนนั้นรถแหกโค้งเนี่ย เกิดจากการกระทำของภูตผีปีศาจงั้นเหรอครับ ผู้หมวดหนุ่มถาม เขาแสดงออกอย่างโจ่งแจ้งว่าไม่เชื่อถือคำพูดนั้น ผู้ใหญ่แน่นจ้องเขากลับหน้านิ่ง หมวดไม่เชื่อ ครับผมไม่เชื่อ ตั้งแต่จำความได้จนถึงเดี๋ยวนี้ ผมยังไม่เคยเห็นผีเลยสักครั้ง เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะผีไม่มีอยู่จริงในโลก อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้มันเป็นเพราะความประมาทเมาแล้วขับ ตัวไอ้หนุ่มที่เขาเอาไปรักษานั่นน่ะ มีกลิ่นเหล้าหึงเลยล่ะครับผู้ใหญ่ ผู้หมวดหนุ่มบอกพร้อมกับหัวเราะน้อยๆมันเป็นเรื่องจริงนะหมวด โค้งนี้มีผีตายโหงสิงอยู่ คนแถวนี้เขารู้กันทั้งนั้น ถึงพวกตำรวจในโรงพักของหมวดเขาก็รู้ ผู้ใหญ่แน่นยืนยัน มันก็เป็นแค่ความเชื่อผิดๆและงมงายเท่านั้นแหละครับผู้ใหญ่ ถ้าผีมีจริง และเป็นต้นเหตุให้เกิดเรื่องเลวร้ายนี้ขึ้น ผมจะจับเข้าคุกซะเลย โทษฐานทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัส นี่มันเข้าข่ายเจตนาฆ่าเลยนะ ผู้หมวดหนุ่มพูดเป็นเชิงเยาะ คุณอย่าเห็นเป็นเรื่องตลกนะผู้หมวด ของอย่างนี้มันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ผู้ใหญ่แน่นบอกเชิงตำหนิ ก็นั่นไงครับ มองไม่เห็นก็แสดงว่ามันไม่มี ผู้หมวดหนุ่มสวนกลับ ก่อนจะขอตัวกลับไปปฏิบัติหน้าที่ต่อ ก่อนที่เขาจะขึ้นรถ ยังไม่วายตะโกนท้าทายออกมา อ๋อ ผีเผลอที่สิงอยู่ตรงเนี้ยนะ ถ้าว่างก็มาด้วยกันหน่อย มีเรื่องจะสอบปากคำเพิ่ม เพื่อจะมีประโยชน์ต่อรูปคดี แล้วเขาก็ก้าวขึ้นรถปิดประตูแล้วขับออกไป เจ้าหน้าที่ตำรวจที่กุลีกุจอยกซากมอเตอร์ไซค์ขึ้นรถ หันมองตามไฟท้ายของรถผู้หมวดหนุ่ม แล้วจู่ๆนายตำรวจสามสี่นายก็พร้อมใจกันปล่อยซากรถลงพื้นทันที พร้อมกับปรีเข้ามายืนรวมตัวกับผู้ใหญ่แน่น ผู้ใหญ่ ท้ายรถท้ายรถผู้ใหญ่ หนึ่งในนายตำรวจพูดเสียงสั่นพลางชี้ให้ดูรถผู้หมวดหนุ่มที่ขับออกไปจากที่เกิดเหตุช้าๆ เพราะมีรถของชาวบ้านจอดเลียบอยู่ข้างทาง ทำให้ไม่สามารถทำความเร็วได้ สิ่งที่เห็นทำให้ผู้ใหญ่แน่นและคนอื่นๆตัวเย็นวาบ ท้ายรถของผู้หมวดหนุ่ม ซึ่งควรจะว่างเปล่า กลับคราคร่ำไปด้วยผู้คนทั้งชายหญิงนับสิบ นั่งเบียดเสียดยัดเยียดกันเหมือนคนงานก่อสร้างนั่งท้ายกระบะในหัวไปทำงาน แต่คนเหล่านั้นกลับมีสภาพที่เละเทะเลือดท่วม บางคนศีรษะเปิดเห็นสมองทะลักออกมา และทุกคนต่างหันหน้ามาส่งยิ้มให้พวกเขา อืม ก็แก้ไขกันเอาเองก็แล้วกันนะ ผู้ใหญ่แน่นพูดเสียงเรียบ แล้วเดินจากไป นายตำรวจสามสี่นายได้แต่มองตามแผ่นหลังผู้นำชุมชนกลืนน้ำลายฝืดคอ ผู้หมวดหนุ่มขับรถแล่นไปตามถนนที่มืดมิด เขาคิดว่าเครื่องยนต์น่าจะมีปัญหาเพราะเร่งความเร็วไม่ขึ้น รู้สึกได้ว่ารถมันอืดเหมือนบรรทุกของหนักจนเกินแรงม้า แวบหนึ่ง เขาเหลือบมองกระจกส่องหลังโดยไม่ได้ตั้งใจ ผู้คนมากมายนั่งออกันอยู่ท้ายกระบะหนาแน่น เขาตกใจหักพวงมาลัยพารถเข้าข้างทางทันที เมื่อรถจอดสนิท หันมองด้านหลัง ว่างเปล่า มีเพียงความมืดมิดของท้องถนนเท่านั้น แสงสีแดงจากไฟเบรกที่ติดอยู่เหนือตัวรถ ส่องให้เห็นเพียงกระบะหลังที่โล่งโจ้ง ไร้วี่แววของผู้คนที่เขาเห็นเมื่อมีกี่วินาทีที่แล้ว อะไรวะ ผู้หมวดหนุ่มสบถอย่างหัวเสีย เพื่อความแน่ใจ เขาเปิดประตูรถก้าวลงไปสำรวจจนทั่ว รอบบริเวณซึ่งเป็นป่าสองฟากถนนมืดมิดเงียบกริบร้างผู้คนและสิ่งมีชีวิต จะมีก็เพียงแต่เขาคนเดียวเท่านั้น ผู้หมวดหนุ่มถอนใจ และกลับเข้าไปในรถ ใส่เกียร์เดินหน้าแล้วเหยียบคันเร่ง หวังให้รถออกตัวพาเข้าไปจากตรงนี้ แต่กลับไม่เป็นอย่างที่คิด เสียงเครื่องยนต์คำรามลั่น แต่รถกลับไม่เคลื่อนที่ จู่ๆเครื่องยนต์ก็กระตุกติดขัด แล้วดับลงเอาดื้อๆ พยายามบิดกุญแจสตาร์ทยังไงก็ไม่เป็นผล แม่งเอ้ย อะไรของมันวะ ผู้หมวดหนุ่มสบถอย่างหัวเสีย เขาก้าวลงจากรถอีกครั้ง เดินอ้อมไปเปิดฝากระโปรงหน้า สำรวจดูว่าอาการของรถนั้นเกิดจากการทำงานที่ผิดพลาดของเครื่องยนต์ส่วนใด ทันทีที่ฝากระโปรงถูกยกขึ้น กลุ่มควันและไอความร้อนก็พวยพุ่งออกมาจนขโมง อือหือ เล่นกูละ เข้าสบถอีกครั้ง รอจนกระทั่งควันนั้นจางลงจึงลงมือแก้ไขเท่าที่จะนึกออก แต่ไม่ว่าจะทำประการใด รถของเขาก็ไม่มีทีท่าว่าจะสตาร์ทติดเลยแม้แต่น้อย เอา เอาเข้าไปสิไอ้ห่าเอ้ย ผู้หมวดหนุ่มตะเบงเสียงคำรามดังลั่น พร้อมกับเตะเข้าไปที่ล้อหน้าอย่างมีน้ำโห เขาชะเง้อมองถนนดำมืดที่เพิ่งขับรถผ่านมา รอดูว่ารถลูกน้องจะขับมาเมื่อไหร่ เพราะยังไงพวกนั้นก็ต้องขับผ่านเส้นทางนี้เพื่อกลับโรงพัก แต่เกือบสิบห้านาทีก็ยังไร้วี่แวว ถนนทั้งเส้นเงียบกริบ ไม่มีรถผ่านไปมาเลยสักคัน เขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมากดหาเบอร์ลูกน้องเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่แล้วก็ต้องผิดหวัง เมื่อเห็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เหลือเพียงเลขตัวเดียว และทันทีที่เขากดโทรออก โทรศัพท์มือถือของเขาก็ดับวูบลง อ๋อ เออ อะไรมันจะซวยแบบนี้วะ เขากลับเข้าไปนั่งรอในรถ เปิดประตูเพื่อระบายอากาศเพราะแอร์ไม่ทำงาน สิ่งที่ยังคงใช้งานได้ตอนนี้มีเพียงไฟหน้ารถที่ส่องสว่างอยู่เท่านั้น ในขณะที่เขาก้มหน้าจุดบุหรี่อยู่ จู่ๆ ไฟหน้ารถแสงสว่างเพียงอย่างเดียวที่มีอยู่ในขณะนี้ ก็เกิดกระพริบทีๆแล้วดับลง ผู้หมวดหนุ่มหัวเสียขั้นสุด เขาสะบดกลดาพร้อมกับใช้กำปั้นทุบไปที่พวงมาลัยหลายครั้ง ไฟหน้ารถที่ดับอยู่เมื่อสักครู่ก็เกิดกระพริบทีๆขึ้นอีก และเมื่อมันติดพรึบ ผู้หมวดหนุ่มถึงกับร้องลั่นด้วยความตกใจ เพราะแสงไฟที่ติดขึ้นแบบทันทีทันใด ส่องให้เห็นใครคนหนึ่ง ยืนจังก้าหน้านิ่งอยู่หน้ารถ เขาแต่งตัวแบบชาวบ้านธรรมดาธรรมดา จ้องเขม็งมาอย่างผู้หมวดหนุ่มไม่พูดไม่จา หลังจากที่นายตำรวจจ้องเขม็งกลับไปยังอาคันตุกะที่ยืนอยู่หน้ารถ พร้อมกับกระชับปืนพกไว้ในมือเพื่อเตรียมป้องกันตัวหากมีเหตุร้ายเกิดขึ้น แต่ผ่านไปครู่ใหญ่ ทุกอย่างยังคงปกติดี ผู้หมวดจึงร้องถามออกไปอย่างไว้ท่าทีดูเชิง มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ ชายคนนั้นเดินอ้อมมาหาผู้หมวดหนุ่มช้าๆ ฝ่ายนายตำรวจก็กระชับปืนแน่นปลดกระดุมซองปืนเตรียมพร้อมทันที รถเสียเหรอ ชายคนนั้นถามเสียงเรียบ จากไฟหน้ารถที่ยังพอทำให้เห็นได้ว่าใบหน้าผู้ถามนั้นเรียบเฉยไร้อารมณ์ ใช่ แต่เดี๋ยวลูกน้องผมก็มาแล้ว ผู้หมวดหนุ่มบอก ชายคนนั้นมองหน้านายตำรวจหนุ่มครู่หนึ่ง แล้วชายตามองไปที่หน้ากระโปรงรถ คงยังไม่มาถึงง่ายๆหรอก ลูกน้องคุณน่ะ ชายคนนั้นบอกเสียงเรียบเช่นเคย ความรู้สึกในตอนนี้ ผู้หมวดแปลกใจกับคำพูดของชายคนนั้นเป็นที่สุด อีกทั้งกิริยาท่าทางที่เหมือนไม่ได้ใส่ใจกับอะไรเลย มันนิ่งเรียบเฉยไร้อารมณ์น่าขนลุก ยังไม่ทันที่จะได้พูดจาอะไรกันต่อ จู่ๆเสียงเดินย่ำมาตามท้องถนนก็แว่วให้ได้ยิน แล้วผู้คนมากมายทั้งชายหญิง ก็พากันเดินผ่านข้างรถไปยืนรวมกลุ่มกับชายแปลกหน้าคนนั้น และทุกคนก็มีท่าทีแบบเดียวกันหมด คือนิ่งเฉยไร้อารมณ์ ความคิดแรกที่แวบเข้ามาในสมอง คนกลุ่มนี้เป็นพวกผู้ร้ายหรือไม่ จากจำนวนคนที่มีอยู่ หากเขาถูกทำร้าย แน่นอนที่สุดคงจะสู้ไม่ได้ แต่ความคิดนั้นก็ต้องถูกตีตกไป เพราะในกลุ่มคนยืนเรียงรายนับสิบ มีเด็กปะปนมาด้วย ถ้าเป็นพวกโจรผู้ร้าย เขาจะเอาเด็กมาปล้นด้วยกันนั้นหรือ นี่พวกคุณเป็นใคร ชาวบ้านที่นี่เหรอ เราก็เป็นคนที่ผู้หมวดเรียกมายังไงล่ะ เห็นว่าจะสอบปากคำไม่ใช่หรือ ผู้หมวดชะงักทันทีกับคำถามของชายคนนั้น เขาพยายามคิดทบทวนที่ชายคนนั้นพูดมันหมายความว่ายังไง เขาเรียกคนพวกนี้มางั้นหรือ ไม่น่าจะใช่ คิดยังไงก็คิดไม่ออก หมายความว่ายังไง ผมไปเรียกพวกคุณตอนไหน ก็จะสอบปากคำพวกเรา เรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อครู่นี้ไม่ใช่เหรอ เรียกพวกเรา เราก็มาแล้วไง ชายคนนั้นพูดพร้อมกับขยับเข้ามาใกล้ผู้หมวดหนุ่มอีกนิด คนที่เหลือก็ก้าวตามเช่นกัน เฮ้ย อย่าเข้ามานะ ไม่งั้นผมยิงจริงๆด้วย ผู้หมวดหนุ่มตะโกนออกไป พร้อมกระชากปืนพกประจำกายชี้ปลายกระบอกไปยังร่างของชายคนนั้น แล้วฉับพลัน คนกลุ่มนั้นก็หยุดกึก พร้อมกับยิ้มออกมา มันเป็นรอยยิ้มที่น่ากลัวที่สุดที่เขาเคยเห็น ริมฝีปากฉีกกว้าง อวดให้เห็นฟันฟางที่เรียงตัวกันแน่นคับปาก แต่ดวงตากลับไม่มีความอภิรมย์เลยแม้แต่น้อย ปฏิกิริยาของเครื่องหน้าที่ขัดแย้งกันเช่นนั้น ทำให้ใบหน้าของแต่ละคนน่ากลัวขึ้นเป็นเท่าทวี แล้วร่างกายของแต่ละคนก็เริ่มแปรสภาพ บาดแผลน้อยใหญ่ เริ่มมีปรากฏให้เห็นจนทั่ว บางคนเลือดไหลโกรกออกจากปากและจมูก บางคนใบหน้าหายไปทั้งซีก ราวกับถูกทุบ หรือกระแทกด้วยของแข็งอย่างแรง เด็กที่เขาเห็นว่ายืนรวมกลุ่มอยู่นั้น ใช้มือสองข้าง บิดศีรษะตัวเอง จนใบหน้าหันกลับไปอยู่ด้านหลัง สภาพที่เห็นนั้นการันตีได้ชัดเจน คนกลุ่มเรือนสิบที่ยืนอยู่เบื้องหน้า ไม่ใช่มนุษย์ บรรดาผีมากมายพากันยืนหัวเราะร่วนขบขัน เมื่อเห็นว่าผู้หมวดหนุ่มกำลังขวัญเสีย ปืนพกประจำกายหลุดร่วงลงพื้นเพราะมือไม้อ่อน อ้าว จะถามอะไรก็ถามมาสิครับ คุณตำรวจ จู่ๆใบหน้าที่เละแหลกเหลวก็โผล่พรวดเข้ามาถามผู้หมวดหนุ่มในระยะประชิดชนิดห่างกันไม่ถึงคืบ นั่นยังผลให้สติสัมปชัญญะของผู้หมวดดับวูบลงทันที ผู้หมวดสะดุ้งตื่นร้องโวยวายลั่นจนตำรวจชั้นผู้น้อยที่เฝ้าไข้อยู่ต้องเข้ามาปลอบขวัญ เมื่อได้สติเขาก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง ตำรวจรุ่นน้องคนนั้นพยักหน้าเข้าใจและไม่ถามไถ่อะไรอีก ผู้หมวดเหลียวมองไปรอบกาย ก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ในโรงพยาบาล ตำรวจลูกน้องบอกว่า ขณะที่พวกเขาขับรถกลับจากที่เกิดเหตุ บังเอิญเห็นรถของผู้หมวดจอดติดเครื่องกระพริบไฟฉุกเฉินอยู่ข้างทาง พวกเขาจึงชะลอรถและเข้าไปดู ปรากฏว่าเห็นผู้หมวดนอนน้ำลายฟูมปากตาเหลือกค้างฟุบอยู่กับพวงมาลัย จึงได้รีบนำตัวมาโรงพยาบาลเป็นการด่วน ส่วนรถนั้นไม่ต้องเป็นห่วง ตำรวจอีกคนที่ไปด้วยกันขับมาให้แล้ว โดนแล้วสินะครับ ตำรวจลูกน้องถาม ผู้หมวดมองหน้าไม่ได้เอ่ยตอบประการใด แต่จากแววตาที่เห็นเชื่อว่าหลังจากนี้เขาคงไม่กล้าปากดีท้าทายผีสางที่ไหนอีกเป็นแน่ เรื่องราวทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้